โดยที่บอกว่า10 กว่าปีนั้นคือเรามีกิจกรรมของเรานั่นก็คือเยาวชนเนื่องจากว่าท่านบอกว่าสมัยท่านเป็นเด็กหาโรงเรียนเรียนยากนะครับที่ได้ทำมานะครับไม่ว่าจะเป็นการทำบุญตักบาตร นะครับฟังธรรมทำกิจกรรมทางพุทธศาสนาและก็อบรม นักเรียนนะครับซึ่งไปแหวกแนวจากวัดอื่นๆที่เขาไม่ทำกัน นะครับแต่ในสุดก็เป็นที่ยอมรับก็ได้รับการ สนับสนุนมาด้วยดีนะครับในการทำกิจกรรมต่างๆซึ่งทุกอาทิตย์นั้นจะมีนักเรียนเราบังคับเขาเข้ามาไหมเราไม่ได้บังคับนะครับเนื่องจากว่าเราจะมีหนังสือประชาสัมพันธ์ไปที่โรงเรียน แล้วนักเรียนก็จะมาสมัครเรียนเองนะครับ ตรงนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นแก๊สที่ทำจากแกบข้าว นะครับทำมาเป็นแก๊สผมพาไปดูก่อน นะครับตรงนี้เพราะเนื่องจากว่าปี53แก๊สหุงต้มจะถังละ800ที่ทราบข่าวจากปตทมานะครับตัวนี้ครับนี่คือแก๊สที่ทำจากแกบนะครับ ทำจากแกบดินนะครับแกบจากโรงสีนะครับและตัวนี้ ผลิตภัณฑ์ตรงนี้ทำจากกะลามะพร้าวตัวละอย่างต่ำที่สุด60 บาทสูงสุด150แต่ถ้าอีสานจะขาย 1,500นะครับยีราฟนี่เราก็อาศัยวันอาทิตย์บ้างแล้วก็วันพระนะตรงนี้คือทำน้ำยาล้างจานนะครับทำน้ำยาล้างจาน เนื่องจากว่าทำไมทำตรงนี้นะครับขออธิบายตรงนี้ว่าทำไมผมทำน้ำยาล้างจานทำน้ำยาปรับผ้านุ่มซักผ้าครีมอาบน้ำสระผมทำไมทำตรงนี้เนื่องจากว่าผมได้สอบถามกับกลุ่มแม่บ้านว่าเดือนหนึ่งเนี่ย เฉพาะในหมู่บ้านของเรา เงินออกไปสู่ชุมชนออกไปจากชุมชนของเราเนี่ย เดือนละเท่าไหร่ ก็ได้รับคำตอบว่าเดือนหนึ่งเกือบจะ20,000 บาทนะครับเกือบจะ20,000 บาทก็เลยถูกความคิดว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ทำเองแล้วขายเองแล้วเงินอยู่ในชุมชนของเราก็ หาเงินตรงนี้มาเป็นทุนให้เขาทำแล้วก็ขายเองใช้เองแล้วเงินก็ไม่นำไม่ไปไหนนะครับก็
เขาไปต่อไม่ได้นะคะวิ่งเวียนมึนหัวมากนะคะ ก็ แล้วอีกอันนึงที่เห็นนะคะทั้งสองวัดคืออย่างวัดอุ้มผางเนี่ยหลวงพ่อเองท่านก็ไม่ค่อยสบายนะคะท่าน ตอนนี้ท่านก็อาพาธด้วยเรื่องของการไหลเวียนของเลือดนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทั้งวัดอันนี้ต้องขอกราบขอบคุณหลวงพ่อนะคะทั้งสองรูปนะคะ ที่เราไปเห็นนะคะของวัดอุ้มผางสถานที่อันนี้ก็เห็นด้วยกับหลวงพ่อนะคะก็สงบแล้วก็เหมือนรีสอร์ทนะคะแล้วก็ ที่ท่านได้ทำก็คือเน้นการปฏิบัตินะคะแล้วก็เรื่องของการบวชเนกขัมมะอันนี้ท่านทำเป็นประจำอยู่แล้ว อีกอันหนึ่งที่เป็นต้นทุนที่เห็นชัดนะคะเนื่องจากว่าหลวงพ่อเนี่ยท่านเป็นมาควบคู่กับการเรียนการสอน
เป็นผู้ที่มีความกล้าที่จะเปลี่ยน คนกล้า ถ้าภาษาบ้านผมไปถามคนใต้ คนกล้าก็แปลว่าคนขยันนะ วิริยะที่เราแปลว่ากล้าหาญวิริยะคือเพียร ก็คือหมายความว่ามีความขยัน ไม่ย่อไม่ย่อท้อ เข้ากล้าข้าวที่กำลังโรดรวงกำลังชูรวงชูช่อ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือ เมื่อ คนก็มองพระ ก็อาจจะมีมุมมองที่เป็นที่ตั้ง
ภาคเหนือ เราก็จะ มีการปฏิบัติแนวทางของ ทางพุทธศาสนา คล้ายๆกัน แล้วก็แต่ละท้องถิ่นก็จะมีความแตกต่างกัน ก็ตรงนี้ก็ถือว่าท่านก็ทำหน้าที่ของ สาวกของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างถูกต้องแล้ว แล้วก็ได้ปฏิบัติตามศาสนกิจของ แต่ละพื้นที่แต่ละที่ท่านได้นำเสนอมา ก็เป็น งานที่ท่านทำอยู่แล้ว ก็ผมฟังแล้ว ก็เป็นที่น่าอนุโมทนาที่วัด พระรำเปิง ที่ได้นำเสนอมีขั้นตอนมีระบบอะไรต่างๆ และก็ถือว่าท่านทำอย่างเขาเรียกว่าเป็นผู้มีวิสัยทัศน์ มีวิสัยทัศน์ที่ในการทำงานที่สามารถแบ่งงานให้กับ ผู้อื่นทำ ร่วมทำด้วย ส่วนวัดหนองบัวแดงนั้นก็ ทำงาน ก็ดีก็เป็นที่ ควรที่จะ นำเป็นตัวอย่างนะครับสอนอย่างที่อยากจะเสริมว่าทางภาคเหนือทำไมไม่มีการ สาธยายหรือสอนพระไตรปิฎก เพราะว่า เป็นจะออกตามเสียงเขาเรียกว่าเสียงทางภาคเหนือโดยภาษาเหนือ ภาษาเหนือก็คือจะออกเสียงตามภาษา ของทางภาคเหนือทางเชียงใหม่เชียงรายตรงนี้การสาธยายพระไตรปิฎกนั้น ซึ่งอาตมาได้ก็ผมได้ไปดูงานที่วัดจ่าแดง อำเภอพระแดง ท่านสาธยายพระไตรปิฎกท่านเอาหนังสือพระไตรปิฎกเนี่ยเอามา เอาเป็นห้องสาธยายพระไตรปิฎกหนังสือพระไตรปิฎกที่อยู่ในตู้ที่อยู่ในตู้วัดของแต่ละท่าน นิมนต์เอาเราเอาออกมาให้คนอ่านเป็นภาษาเหนือก็ได้ แต่ส่วนที่วัดจ่าแดงนั้นที่ไปดูมาท่านมีหนังสือพระไตรปิฎกท่านต้องการหนังสือพระไตรปิฎกเป็นร้อยชุด แล้วก็ เจ้าวาดจะนำหนังสือพระไตรปิฎก ออกมาสาธยาย แล้วก็ให้ญาติโยม ดูพระไตรปิฎกที่ ว่าวันนี้ท่านหยิบเล่มที่14ก็ให้ญาติโยมมาศึกษาเล่มที่14แล้วท่านก็จะท่องสาธยายมนต์ก็เหมือนกับเราสวดมนต์นั่นแหละ ให้ญาติโยมเรียนรู้ให้ดูตามพระไตรปิฎกไปด้วยว่าท่านสาธยายเหมือนกับเราสวดมนต์อิติปิโสภควาอรหังสัมมาท่านก็จะออกสำเนียงภาคกลางบ้างเป็นทำนองบ้างก็คือให้ญาติโยมสามารถดูพระไตรปิฎกไปในตัว แต่ตรงนี้ที่ทำไมเราอ่านพระไตรปิฎกได้อย่าง ง่าย เพราะว่าท่าน เป็นผู้อ่านให้ฟังแล้วญาติโยมดูตามพอดูตามแล้วญาติโยมสนใจเรื่องภาษาบาลี แล้วเรื่องการอ่านการมีจุดล่างจุดบนจุดโครงการพระไตรปิฎกซึ่งที่วัดปัญญานันทารามทางภาคกลางภาคตะวันออกและทางภาคตะวันตกที่ไปดูงานสัมมนางานมาส่วนทางภาคเหนือ ผมยังไม่ได้เห็นมีโครงการนี้เลยก็ลองดูว่าเอาพระไตรปิฎกออกจากตู้ นะออกจากตู้มาให้ชาวบ้านอ่านลองศึกษาดูถ้าไม่เข้าใจยังไงเดี๋ยวก็จะให้เบอร์โทรหรือจะมีปฏิทินอยู่แล้วปฏิทินของวัดจานใหญ่สงสัยว่าสงสัยอะไรยังไงก็ท่านลอง ว่าคนทำไมอ่านหนังสือพระไตรปิฎกได้ และญาติโยมผู้ข้าราชการทั้งเด็กเล็กนักเรียนเด็กเล็กแล้วก็นักเรียนสามารถที่จะ อ่านพระไตรปิฎกได้อย่างคล่องตรงนี้ก็จะมี ค่อย ไป ถามท่านได้แต่ตรงนี้ก็ขอ สรุปว่า ทั้ง4วัดของจังหวัดเชียงใหม่นี่ก็ดำเนินมาด้วยดีแล้วก็อยากให้เพิ่มถ้าเป็นไปได้เพิ่มเรื่องสองโครงการนี้ตามที่เราเห็นแล้วก็ถ้าดีไม่ดีก็นำปฏิบัติถ้าดีไม่ดีก็คงไว้ก็ขอขอบคุณ
โพ แล้วก็มีการบรรยายธรรมนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมตามที่เราเคยปฏิบัติกันอยู่ทุกครั้งแต่ที่สำคัญของที่วัดศรีมหาโพธิ์ที่เน้นหนักเรื่องความสามัคคี ความสามัคคีเท่านั้นที่สร้างให้วัดศรีมหาโพธิ์ได้ความร่วมมือ ร่วมใจจาก เขาเรียกว่าบวรส คำว่าบวรบอใบไม้ก็คือบ้าน บ้านก็คือ ทั้งหมู่บ้าน นะมีทั้งหมดในตำบลนี้มีทั้งหมด9หมู่บ้าน ทุกหมู่บ้านก็จะมาบำเพ็ญกุศลหรือมาทำบุญที่ วัดพระศรีมหาโพธิ์แห่งนี้และที่วัดศรีมหาโพธิ์ที่เห็นศาลาหลังใหญ่นี้พอเวลาทำบุญแล้วที่นั่งไม่พอให้กับประชาชนนั่งต้องลงไปนั่งที่